น้องเพียวคะสนามสองกลับมาแล้วความพร้อมของเราเป็นยังไงบ้างลูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้ร่างกายก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่าระหว่างที่เพื่อนไปบราซิลค่ะตัวหนูเองก็อยู่ที่ไทยแล้วก็ ทำร่างกายแบบอย่างหนักหน่วงเลยค่ะเพื่อที่จะให้กลับมาช่วยเพื่อนได้ทันในสนามที่2ค่ะ
อย่างตัวเราเองก็ซ้อมอยู่ตลอดในขณะที่เพื่อนไปบราซิล
ใช่ค่ะคนที่อยู่ที่ไทยก็คือซ้อมอยู่ตลอดค่ะคอย support เพื่อนอยู่ตลอดเลยค่ะไม่มีหยุดก็หยุดก็แค่แบบวันครึ่งแค่นั้นเองค่ะทุกวันเราก็ซ้อมปกติเลยค่ะ
อย่างตัวเราการกลับมาครั้งนี้ความพร้อมมันยังไงบ้างลูกหลังจากที่หนักหน่วงกับลีกมาแล้วก็มาครั้งนี้ก็คือเป็นทีมชาติครั้ง
ค่ะ แมตช์แรก
แมตช์แรกของเราด้วย
ก็ ตอนลีกมันก็โอเคแล้วค่ะเราก็ค่อนข้างได้พักค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราต้องมาฟื้นฟูตัวหลังไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใช้แบบว่าความอดทนพอสมควรเลยค่ะเพราะว่ามันก็หายไปเยอะค่ะแต่ตอนนี้โอเคค่ะร่างกายดีขึ้นมากค่ะ
หลายคนเป็นห่วงว่าเอ๊ะน้องเพียวกับร่างกายเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยบอกแฟนๆหน่อยว่าตอนนี้เราแบบพร้อม 100% แล้วพร้อมช่วยน้องๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะตอนนี้หนูก็พร้อม 100% แล้วค่ะพร้อมที่จะไปช่วยเพื่อนที่สนาม มาเก๊าแล้วค่ะ
ในฐานะจริงๆเราเป็นแบบพี่ก็เป็นอีกหนึ่งพี่ใหญ่เนาะเรามองว่าจริงๆแล้วทีมเราความพร้อมกับแมตช์ที่เหลือยังไงบ้างลูก
ค่ะ หนูว่าแมตช์ที่เหลือ เราผ่านความกดดันความเสียใจแล้วก็เรียกว่าทุกๆอย่างอะค่ะมันจบไปที่สนามบราซิลแล้วค่ะตอนสนามมาเก๊าเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเริ่มใหม่จริงๆเพราะว่าเราเวียนตัวผู้เล่นเพราะว่าพี่ชมก็เจ็บน้องเข้ามาใหม่หนูมองว่าอันเนี้ย เราถ้าเกิดเรายังแบกความกดดันไว้อยู่อะค่ะมันจะยิ่งทำให้ทีมเราแบบ down ลงค่ะตอนนี้เราก็ต้องพยายาม มีความสุขกับมันแล้วก็เล่นให้เต็มที่แต่ว่าก็ยังต้องแบบมีความสุขแบบไม่ต้องพกความเครียดพกความกดดันขนาดนั้นนะคะ
เหมือนแบบว่าทุกอย่างปล่อยให้เป็นแบบ แมตช์ต่อแมตช์ไป
ใช่ค่ะให้มองภาพ point ต่อ point เลยค่ะแบบว่าเอาแค่ทีละแต้มทีละแต้มเพื่อที่จะแบบ ไปถึงแบบ point ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างคู่แข่งสนามสองก็ค่อนข้างจะแบบหนักหน่วงจริงๆเราทีมไหนยังไงเรามองไว้ยังไงบ้างลูก
หนูมองว่าสนาม2หนักทุกทีมเลยค่ะเพราะเราเจอโดมินิกัน
ฝรั่งเศสจีนบราซิล
ฝรั่งเศสจีนบราซิลแต่ละทีมก็คือหนักมากอย่างฝรั่งเศสอย่างเงี้ยค่ะถึงเขาจะเพิ่งขึ้นมาใหม่แต่ผลงานเขาก็ค่อนข้างดีมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะหนูมองว่าเราแบบ ต้องแบบทำให้ดีในทุกๆแมตช์ค่ะไม่สามารถมองข้ามช็อตไหนได้เลยค่ะ
อัปเดต คู่นิดนึงได้ไหมอาการของคู่ของชมพู่
พี่ชมหนู
ใช่
อันนี้หนูว่าหนูก็ไม่ทราบ
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าใช่ค่ะต้อง
โอเคสุดท้ายขอกำลังใจจากแฟนๆที่แบบ ติดตามเราติดตาม
ค่ะก็ขอบ ค่ะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามหนูแล้วก็ติดตามทีมแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับทีมมาตลอดค่ะแม้ว่าเราจะแข่งแพ้หรือชนะแต่ทุกคนก็ยังคอย support แล้วก็ส่งกำลังใจดีๆมาให้ก็ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจแบบนี้ให้เราต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ